โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
ป้าไปเยี่ยมลุงมีข่าวว่าห้ามป้าเยี่ยมป้าไปเยี่ยมมาแล้วนะเมื่อวันจันทร์ไปเยี่ยมมาแล้ว อืม ก็ไม่มีใครบอกอะไรเพิ่มเติมนะ มาตาปิติป้าไปก็ไป วันจันทร์ก็ไปหาลุงมาแล้วแหละ อ่าใช่ใช่ป้าก็ไปเยี่ยมลุงมาแล้ว นะคะ ก็โอเคทุกคนก็โอเคเหมือนเดิมเหมือนเดิมถ้าถามว่าลุงเป็นยังไงลุงก็เหมือนเดิม ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เอ่อลุงก็บอกป้าอดทนป้าก็บอกลุงอดทนนั่นแหละนะ คงจะเป็นอย่างนั้นแหละคุณอรสา <laughs> เอามืดมืดมืดดันดันตรงร่องนั้นลงไปมากเกินไปนะ <laughs> ต้องให้ดันใหม่แน่นอนเออดันเอาไปตรงไอ เออเอาไปลงตรงไอ้อะไรนะ ตรงที่จะทำครัวนอกอ่ะมันก็เลยเป็นแอ่งตรงนั้นเดี๋ยวต้องเคลียร์เดี๋ยวต้องเคลียร์วันนี้ ไม่ใหญ่อ้อย มันก็อยู่ที่คนเขาเขาเรียกว่าอะไรอคติหาเรื่องอ่ะก็หาที่พูดได้หมด อยู่ในอยู่ในเน็ตอยู่ในเน็ตโซเชียลอ่ะอยู่ในโซเชียลใช่ไหมใน TikTok ในอะไรเต็มไปหมดเลย <laughs> ถ้ามันจะเสียหายแต่เราก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะหรอกนะ เราอาจจะไม่เหมือนคนอื่นก็ได้อยากให้ลุงแบบผ่อนคลายก็จะไม่พูดอะไรเยอะก็จะบอก เอฟ ซี ก็ว่า เอฟ ซี ถามมาก็ก็ตอบประมาณนี้ว่าลุงก็ยังเหมือนเดิมปกติเหมือนเดิม คลิปสื่อบอกห้ามป้าเยี่ยมลุง ออกวันไหนอะคุณสุวรรณา รู้แล้วค่ะคุณอุทุมพรคุณอรสาเพราะว่าทนายบอก เพราะว่าวันวันที่วันที่มีคนไปร้องเรียนอ่ะพรุ่งนี้ต่อมาก็ทนายป้าก็ไป พบลุง อืม กำนันม้า <laughs> ร้องเพลงแต่เช้าเลย ไม่รู้เหมือนกันก็เราก็ต้องทำตามกฎเขาแหละถ้าเขาห้ามเราก็ไม่ได้ไป มันก็เหมือนที่ป้าบอกกันแหละถ้าเขาห้ามเราก็ไม่ได้ไปแต่ถ้าเขาไม่ห้ามเราก็ไป อืม ทำอะไรไม่ได้มากหรอกทุกคนสิ่งที่เราทำได้ก็คือทำตามกฎระเบียบของเขาแหละ แต่ตอนเช้าทุกคนกับบรรยากาศ เขียวชอุ่มเขียวขจีแต่เช้าเลย อ่าเล็กน้อยเล็กน้อยได้นิดหน่อย <laughs> เออ เราก็ทำตามสิ่งที่มันตามทำตามแบบเขาเรียกว่าอะไรถ้ามันมีอะไรออกมา ถ้าจะไม่ได้ไปเยี่ยมลุงแล้วก็ ก็ไม่ได้ไปมันก็คิดแค่นั้นแหละลุงทุกคน อืม อ๋อมันมีคลิปเหรอคุณสุนา น่าจะส่งแต่ว่ายังไม่ได้อ่านไลน์ ก็เลยยังไม่รู้ ก็ยังไม่มีใครแจ้งมานะถ้าเรียกไม่ได้เราก็ทำต้องทำตามนั่นแหละ